ถ้าไม่ให้เรียกว่ายุคทอง ยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองสูงที่สุดของประเทศไทย ภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของนายกแพทองธารชินวัตรแล้ว จะให้เรียกว่าอะไร เพราะว่าล่าสุดพูดกันตามข้อมูลหลักฐานเลยนะฮะ เพราะว่านี่คือโอกาสทองของประเทศไทย ล่าสุดครับผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลดูไบอย่างบริษัท AgeNext ครับหอบเงินมาลงทุนในประเทศไทยอีกแล้วนะฮะกว่า 32,000 ล้านบาทครับทุกท่านนี่คือเรื่องราวที่เอามาเล่าให้ฟัง ต้องบอกว่าการตั้งศูนย์ Data Center ในประเทศไทยของบริษัท AgeNext นะฮะซึ่งเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของดูไบเนี่ยมีการประกาศชัดเจน ร่วมลงทุนกับบริษัท Pro n c o p มาฮะของไทยของเรา ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีของประเทศไทยเนี่ยด้วยเงินลงทุนนะฮะทุกท่านกว่า 32,000 ล้านบาทในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลประเทศไทยครับด้วยการพัฒนาเป็นศูนย์พัฒนาข้อมูล Data Center นะฮะซึ่งต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะและที่สำคัญคือตอบสนองความต้องการพื้นฐานของโลกเลยก็ว่าได้ทั้งการเพิ่มเทคโนโลยี AI ขั้นสูง แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการประมวลผลข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเลยก็ว่าได้ครับโดยเหตุผลที่ AgeNext ครับเลือกการลงทุนในประเทศไทยก็เพราะหนึ่งเลย ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรบริหารราชการแผ่นดินได้อย่างยอดเยี่ยม มีความน่าเชื่อถือและมีความเชื่อมั่นของนักลงทุนจากทั่วโลก และอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยมีการเติบโตทางด้านนวัตกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีอัจฉริยะครับโดยที่สำคัญครับบริษัทเนี่ยสนับสนุนนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของประเทศไทยนะฮะที่จะมีการเจริญเติบโตในเรื่องของดิจิทัลรวมถึงนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีและการจัดหาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในโลกยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยการขับเคลื่อน AI ครับด้วยการขยายแผนการผลิตที่ต้องบอกว่าทันสมัยโดดเด่นนะฮะและที่สำคัญครับการบริหารของประเทศไทย ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นที่ยอมรับ และก็เป็นที่เชื่อมั่นไปทั่วโลกล่าสุดครับตอกย้ำความปังอีกครั้งหนึ่งกับบริษัทจากดูไบนะฮะซึ่งเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลดูไบลงทุนในประเทศไทยหอบเงินมาอีกกว่า 32,000 ล้านบาท